คุณตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะเอายังไงต่อกับความรักสามเศร้านี้ The Devil ขึ้น จะเอายังไงดีกับ ความรักสามเศร้าครั้งนี้ กับคนที่คุณ รักมากๆนะคะ อาจจะยังแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่นะพลังงานที่บาร์บี้เห็นเนี่ยคุณกับเขาเนี่ยแต่งงานแล้วก็มีลูกกันแล้ว คนที่คุณเชื่อว่าเขาเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติคนที่คุณ แบบคิดเลยว่าชาติเนี้ยคุณจะไม่โสดอีกแล้วก็คือ หวังและฝากชีวิตไว้กับเขา ความรักครั้ง หมายถึงตอนจีบกันหรือตอนแต่งกันแรกๆหรือแบบเป็นแฟนกันแรกๆคุยกันแรกๆคือมันดีมาก บอกเลยว่าคนเนี้ยคุณไม่มีภาพในหัวอีกเลย หลังจากที่คุณเจอคนเนี้ยคุณไม่มีภาพในหัวอีกเลยว่า คุณจะ เลิกกับเขายังไง เพราะในหัวของคุณน่ะ คือคุณรักเขามาก รักเขามากจริงๆแล้วก็อยากจะ มีคนเนี้ยอยู่ในชีวิตของคุณ แล้วตัวคุณเองอ่ะก็มีความรู้สึกว่าแบบ วันเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆเขาก็ อยากจะลดสถานะคุณ อยู่ดีๆเขาก็อยากจะแบบมีอิสระคือในหัวของคุณคุณไม่เคยคิดเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยดูรักคุณมากก็ได้นะคะในบางเคสนะ ในบางเคสคุณเองก็ผิดคือแบบบางทีคุณอาจจะเห็นว่าเขาดูรักคุณมากแล้วคุณอาจจะมีความแบบเอาแต่ใจอะไรไปบ้างในบางมุมก็มีนะ แล้วคุณไม่เคย plan เลยอะแบบคืออยากมีลูกกับคนนี้อยากแต่งกับคนนี้หรืออาจจะมีลูกหรือแต่งงานกันไปแล้วคุณไม่เคย plan ในหัวเลยว่า ถ้าชีวิตของเราขาดคนคนนี้ไปเราจะทำยังไงคือไม่มีภาพนั้นในหัวคุณเลย ยังไงคุณก็จะปักหลักลงเอยกับคนคนนี้นะแต่สุดท้ายอะค่ะ มันเกิดจากเรื่องงาน เขาอาจจะมีการย้ายที่ทำงานนะคะแล้วก็ไปเจอคนใหม่ ที่ทำงานนะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขาแบบไปทำงานเสริมหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเกิดจากเรื่องงานกระทันหันอาจจะเรื่องงานที่ คนสองคน เริ่มมีระยะห่างไกลกัน ก็เป็นได้นะคะ เริ่มมีช่องว่างต่อกันก็เลยทำให้แบบ คนสองคนน่ะ กลายเป็นว่า ห่างไกลกันแล้วก็มันก็เลยเกิดการแบบรักแท้แพ้ใกล้ชิดขึ้นมา ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ เขาค่อนข้างจะแข็งกับคุณเขาค่อนข้างจะมีอีโก้เขาไม่ได้แบบ เปิดใจหรือว่าเป็นเหมือนเดิมอะ เขาไม่ได้น่ารักเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ ซึ่งตัวคุณเองก็สัมผัสได้ว่าเขาเปลี่ยนไปจริงๆนะแล้วก็เรื่องเนี้ยมันน่าจะยื้อกันมาสักพักหนึ่งจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย คุณเหมือนแบบจะเอายังไงกับรักสามเศร้านี้ฉันประคองไม่ไหวแล้ว เหมือนเขาอะพยายามที่จะบีบอะให้เราออกไปจากชีวิตเขา คือก่อนหน้านี้คุณพยายามที่จะหลอกตัวเองอยู่ยังมีความหลอกตัวเองอยู่บ้าง ว่าแบบไม่เป็นไรหรอกเนาะเขาคงจะแบบ เรียกว่าอะไรอะเขาคงจะหลงผิดแหละมั้งเขาคงจะแบบไม่เอาจริงแหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางเคสอะคือมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเขาอาจจะเลือกคุณ แทนคือเขาไปทิ้งมือที่สามเนาะแล้วเขาก็เลือกคุณ แต่ในเคสเนี้ย เขาไม่ได้ทำแบบนั้นคือเขาเลือก บุคคลที่สามจนคุณรู้สึกว่าคุณรั้งไม่ไหวแล้วจริงๆแบบคือต่อให้คุณกลับไปถามเขาทีไรว่าแบบเฮ้ยเธอตัดสินใจดีแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังยืนกรานเลยว่ายังไงก็จะอยากจะเลิก จนคุณรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยคุณไม่สามารถที่จะรั้งเอาไว้ได้เหมือนครั้งก่อนๆหน้านี้แล้วอะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอะรู้สึกว่า งั้น หรือว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องยอมรับ อะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนคุณประคองความสัมพันธ์มาตลอดทำทุกวิถีทางไปเรียนโค้ชไปดูดวง ปรึกษาคนนู้นคนนี้จ้างนักสืบลองทำทุกวิถีทางป่วนมือที่สามบ้างก็ทำมาแล้ว ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ ทีเนี้ย ก็เลยเป็นชนวนนะคะที่ทำให้ คุณตัดสินใจว่าโอเค งั้นฉันจะจบความสัมพันธ์นี้เลย ดีกว่าไหมเพราะว่าคือเขาแบบยืนกรานแล้วว่ายังไงจะจบอ่ะ คุณเหมือนแบบรู้สึกว่ายอมแพ้แหละ ต่อให้เราไม่อยากจบเขาก็บีบให้เราเลิกนะ นึกถึงเพลงไอ้เนี่ย จำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้เดี๋ยวคิดได้แล้วเดี๋ยวจะบอก เหมือนมันเป็นเพลงที่แบบว่าอ๋อไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าวยิ่งไร ก็เจ็บช้ำชื่อเพลงว่าอะไรวะ จำไม่ได้อะทุกคนมันชื่อเพลงอะไรคอมเมนต์หน่อย คือเหมือนแบบ ต่อให้ฉันจะพยายามสักแค่ไหนคือแบบพยายามเท่าไหร่แล้วมันก็รู้สึกแบบเขาไม่หมดเขาหมดรักเราจริงๆอะคือวันนี้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่เหลือแล้วอะคือเลิกหลอกตัวเองได้แล้วอะอย่างนั้นเลยอะ ฉันไม่หมดรักเธอเองก็อยากจะไปอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าโอเคฉันยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้แล้วโอเคฉันยอมก็ได้ฉันจบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากไปก็ไปไม่ไหวแล้ว <laughs> แบบมันถึงมันบีบกันเกินไปอะทุกคนนะ แต่ว่ามันก็ยังมีความผูกพันแหละเพราะว่าคุณก็เชื่อว่าเขาเป็นคู่แล้วก็เป็นแบบอดีตชาติอะไรของคุณอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยอะกับการที่แบบจะต้อง ง้อเขากับความหวังอะคือยิ่งมีความหวังแบบความหวังกับตัวเองแล้วมันไม่ได้รับคำตอบอะไรอะ มันรู้สึกว่าความหวังของเราอะมันทำร้ายตัวเราเองนะ เราก็เลยรู้สึกว่า หรือมันต้องจบอะแล้วคุณเริ่มเข้มแข็งนะเพราะว่าสถานการณ์เนี้ยมันน่าจะผ่านมาสักระยะหนึ่งจนคุณรู้สึกว่าแบบมันบั่นทอนไปเรื่อยๆ โดนความเย็นชา โดนคำตอบเดิมๆเรื่อยๆอะค่ะเหมือนอารมณ์แบบว่าคนโดนบอกเลิกบ่อยๆ แล้วแบบมันหมดจริงๆอะคุณเองก็รู้สึกว่าโอเคถอยเริ่มที่จะเข้มแข็งขึ้นมาแล้วที่จะปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูว่าเขาจะทำยังไงต่อ คือมันก็ไม่มีความสุขอะต้องมานั่งคอยระแวงมานั่งคอยควบคุมพักหลังตัวคุณก็เปลี่ยนไปนะก็มีการแบบควบคุมเขามากขึ้นอะไรขึ้นมันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบอึดอัดด้วยนะคะ เขาก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้อยู่ดีนะ ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากจะเป็นประสาทแล้วอะเราอยากจะจบเราอยากจะเลิกเนาะถ้าคุณไปเดินไปบอกเขาแล้วคุณแบบไม่ไหวแล้วคุณอยากจะเลิกเขาจะทำยังไงต่อ เอา เป็นบ้าคือตอนที่คุณน่ะ บอกเขาว่าเอ้ย อยากจบว่ะไม่ไหวแล้วแบบไม่ไหวแล้วแบบ คือแกบีบให้ฉันอะอยากเลิกกับแกมานานมากแล้วอะ แต่พอเหมือนแบบกูจะไปอะพอฉันจะไปปุ๊บ เอาจริงๆนะแต่ว่าอาจารย์บอกเลยนะว่าอย่าเสแสร้งนะอย่าห้ามเสแสร้งพลังงานนะ คุณจะต้องแบบไปจริงๆนะ พลังงานของคุณนะต้องไปจริงๆไม่ใช่ว่าหุยอาจารย์บอกว่าลองแกล้งเลิกดูซิ ถ้ามันเลิกจริงอาจารย์ไม่รับผิดชอบนะ คุณต้องวันที่คุณแบบจะไปจริงๆเว้ย คุณเขาจะกลับมา The Empress เนี่ย8ดาบเขาจะอยู่ไม่ได้วันคุณจะต้องเลิกจริงๆอะเลิกแบบหย่ายอมหย่า แบ่งมรดกแบ่งสมบัติหรือแยกกันอยู่แบบจริงๆเขาจะเอาชนะคุณจะกลับมาคือวันที่คุณแบบ ร้องขอว่าเอ้ยอย่าไปได้ไหมมันก็จะเอาชนะเราโดยการแบบจะหย่าให้ได้บีบเราทุกทางแต่พอวันที่กูจะไปนะ The Empress มาเห็นคุณค่าในตัวเราหรือวันที่คุณมีคนคุยใหม่นะคะขึ้นไพ่คนคุยใหม่แฟนใหม่เขาจะมานะ มารู้ค่าทีหลังแต่คุณต้องไปจริงๆก่อนนะ อาจจะเอาเรื่องลูกมาอ้างอาจจะเอาถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกันมีเกณฑ์ที่เขาจะขอคุณแต่งงานหลังจากนี้ถ้าคุณเลิกกันแล้วนะแล้ว เขารู้ตัวทีหลังนะคะ นะ ก็ตามนี้เลยนะคะใครที่อยากอ่ะโอเคให้เขากลับมาเพราะเขาเป็นคนอีโก้สูงอะ ถ้าคุณรั้งเขาเนี่ยเขาจะไม่อยู่นะแต่ถ้าคุณแบบจะไปเนี่ยเขาจะมานะคะเป็นโรคจิตนะโรคจิตเบาๆโอเคนะคะตามนี้เลยใครที่อยากให้คำทำนายนี้เป็นจริงนะคะสำหรับคลิปนี้สาธุ888มานะคะส่วนใครที่อยากปรึกษา นะคะว่าเป็นคู่จริงไหมเนาะอาจารย์จะเปิดคลาสนะคะเดือนหน้าเป็นคลาสตัดมือที่3นะคะ ราคาเต็มนะหลักหมื่นแต่ว่าอาจารย์จะเปิดในราคาหลักร้อยเป็น pre-order ก่อนนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องมือที่3รักสามเศร้าแล้วก็อยากจะแบบตัดมือที่3นะคะก็แอดมาสมัครก่อนได้ นะคะแล้วไว้เจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าอยากให้บาร์บี้ทำหัวข้ออะไรก็บอกนะคะ